รักเธออยู่ทุกวัน แค่ไม่เคยเอ่ยยังไม่อยากเฉลยไว้เธอไม่เข้าใจ
แค่ในบางทีแม้มนฟ้า
กาแฟปะ
ไม่เอาเดี๋ยวใจสั่น
ทำไมอ่ะนิดเดียว
ใจสั่นเพราะกาแฟหรือกาฟ้า Do you want Thai massage? Thai massage?
Yeah.
เดี๋ยว your red lip very แบบแดงมากเลย
เป็นเบอร์ตองเป็นตองเหลือง โอ้ยผัวมาเดี๋ยวผัวว่า
นี่ให้คุณพรนวดขมับให้ คุณพรถูกหวย600,000 บาท ใครอยากยืม ติดต่อได้ที่คุณพร
บีบี
ผู้จัดการพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ฮัลโหลอยู่จังหวัดอะไรคะ คุณน้องอยู่จังหวัดอะไรคะ